คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูฮีโน่ซุปเปอร์เสี่ย คนใช้แล้วเป็นเสี่ยครับรุ่นนี้ ส่วนตัวนั้นจะเป็นรุ่นน้อง เมกา ฮีโน่ FC ซุปเปอร์เสี่ยครับโอ้คันนี้สภาพดีมากเลย ไปหามาได้ยังไงเนาะ เดี๋ยวพาดูภายใน เดิมๆบางๆเลยนะ บางๆแบบไม่เคย ทำสีมาก่อนดูโลโก้สิโอ้ โลโก้ไหม ซุปเปอร์ KM ซุปเปอร์เสี่ยใช้แล้วเป็นเสี่ย ภายในยังดูดีอยู่เลยยังเดิมกิ๊บเลยครับ เดี๋ยวดูหน้าไมค์หน่อยซิว่าเท่าไหร่ สภาพเดิมมากเลยหาซื้อมาได้ยังไงเนี่ย ไมล์102,728 กิโล โอ้ระบบยังเดิมดีมากเลย ที่จริงผมก็ชอบนะรุ่นนี้ทำดำสวย ผมก็งงว่าทำไมคนไม่เล่นรุ่นนี้ซุปเปอร์เสี่ย ดูดิริมขอบประตูยังเป็นแนวเป็นแถวดีอยู่เลย ดูดิ มันรักษารถได้ดีมากเลยทุกคน ดูชัดดี รถห้างบ้านเราเลยนะเนี่ย พี่ยกหัวโชว์นะพี่ ยกหัวโชว์นะ พี่แล้วพี่แล้ว ข้างล่างสวยมาก เป็นพื้นไม้เรียบ คาโก้นี่แหละเขาจะมาทำเป็นคอก ถอดบังโคลนถอดอะไรออกหมดแล้ว อยู่จังไหน ยกอ่ะ เอาก็เปิดประตูออกแต่มันยกไง
ประตูนี่เปิดไว้ตก
บ่แม่มันบ่ได้ไงเปิดสุดไว้เอา
ปิดไปปิดไปปิดไป
ฮะ
ปิดประตูนะ
โอ้โหเขาเปิดไงเขาเปิดไว้บ่ได้เอายกขึ้น
อ๋อตัวนี้มี power
พวงมาลัย power สิไปไง
เนี่ย
แน่นอนเหรอวะเขาแปลงบ่ แปลงบ่
ตัวนี้ผมมี power นะ
โอ้มีแอร์พร้อมวะ
ตัวนี้ผมมี power
เพิ่นเอาปุกเพิ่นเอานี่ไปไว้ใส่ตัวปั่นมันน่ะ
นี่เด้
แปลงบ่เบิ่งทรงหรอแปลง
บ่ตัวนี้มันมีหมองเขา
แสดงว่าบ่ได้แปลงเราเป็นรุ่นพิเศษมั้ง
เนี่ยมันจะมีมาอยู่
มันจะเป็นรุ่นของมันเลยแหละ
บ่มันมีมารุ่นของมันก็มีอยู่นี่ตัวเสียบ
ปกติหายากที่เป็น power นี่
นะ
คันขึ้นโคตรว่าขี้เอ็มสมัครสิเป็นพวกมาลัยเพาเยอะแม่นติ
อันนี้มันเขาเป็นซุปเปอร์เสีย
เดี๋ยวไปดู ก็ซุปเปอร์เสียเบิดนั่นแหละ145มันบ่กำลังแรง117บ่กำลังแรงมามัน117หรือ145
121ว่ามันติ
ฮะ
121ว่ามันติ
ตัวเนี้ย
เนี่ย121มันแม่น อยู่นี่
กล้องก็ได้โทรศัพท์ เป็นเกียร์สายนะ จะเป็นตัวต่ออยู่ข้างล่าง เมื่อวานไปซื้อรถมา คันหนึ่งเดี๋ยวมาพ่น ดุนนี่แหละแต่ว่าคันนั้นเป็นสิงไฮเทคคือไม่เป็นสิงไฮเทคเป็นไอ้สมอ เป็นเกียร์เล็กไหมเป็นขั้นเกียร์ไหม เป็นไอ้ล้าวเกียร์ลูกหมากไหม สมอไหม
เป็นหมอตัวใด
สมอเอากับฮีโน่ JO8C สมอ ตัวหัวเดียว
เป็นคันดิบคือจังคัน
คือกันนั่นแหละ
แดง
เอ้าโคตรคันซีก็บ่ขึ้นเคเอ็มบ่ไง
บ่เป็นเชเอ็มดิ
ตัวนี้เป็น FC เล่นบ่
บ่มันเขาเป็นซุปเปอร์เสียออกมาน่ะ
มันเป็นคันซี FC โอ้มันเป็นตัวใหญ่แล้วมันเลยมีพวงมาลัย power อ๋อ
ตัวใหญ่ดิตัวใหญ่ดิ ตัวใหญ่ดิ ตัวนี้ตัวใหญ่ดิ เต็ม บ่อันบ่งั้นข้างหน้าก็เต็มนี่ไอ้โตเชือกโตหลังก็เต็ม
หกน็อต หกน็อตหกน็อตใหญ่ FF อ่อนเนาะ
กว้างแม่นครับแม่น
ว่าไงว่า F
แม่น กว้าง
ว่าคันซีมันกว้างขนาดไหน80
นั่นกว้าง
82ป่ะ
แต่โอ้ตัวนี้
นี่ที่ว่าเขาให้ไปหาเสื้อเพา FC FC ที่ว่าน่ะ
นี่แหละครับ
ที่ว่าเสื้อเพา FC FC
ที่ว่า เนี่ยที่ว่ามันแห้ง
เขาให้ไปหาเสื้อเพา FC วัดบางนู้นเท่าไหร่ สภาพเนี่ยมาดื่มฮะ75โอ้ยังแคบอยู่
บ่ตัวนี้มันเสียของใหญ่ดิ
คัน82มันต้องเป็นอันนี้แล้ว
มันเสียของใหญ่ตัวเดียวกับอันคันที่บ้านดงเดียว
ดูแล้ว นี่82มันต้องรุ่นนี้ ตัวนี้เป็น FD 82ไปวัดเบิ้ง82นี่ คันซี่82 คันเดก้า85ล็อกกี้84ดิ
ที่เป็นแบบ
เสื้อเพาที่คนหาเยอะที่สุด
เคกันเคเอ็ม70
แต่ผมบอกเลยนะว่าใครใช้รุ่นนี้รวยทุกคนแหละมันเขาเอิ้นว่ามันหยาบเป็นบ่มันมึนมันหยาบรุ่นนี้ มันเขาเรียกว่ามันถึกมันทนอ่ะภาษาอีสานกับมันหยาบ
ตัวเดียวกันก็ไอ้ของไอ้นั่นแหละไอ้บ้านบานเขา
เครื่องกระหยาบ
สุดยอดเลย
ถ้าก็ถือว่าเป็นสุดยอดของรถในยุค90ก็ว่าได้เด้ในรุ่นนี้เนาะคู่แข่งของNPR 115 120 NQR 120คู่แข่งของ NQR 120ราคาสูสีกัน
20สู้ไม่ได้
เอาเพราะงี้มันบ่เป็นเครื่อง17บ่117บ่
บอกมันจะตัวแบบตัวเดียวกันแต่เขาเป็น121บ่
มันมี
แบบตัวเดียวกันนะกับอันของไอ้ผู้สมานเนี่ย
121เป็นเทอร์โบแม่นติ แน่ใจ
รถไทยมีเทอร์โบ
รถไทยบ่มีเทอร์โบมีแต่รถญี่ปุ่นเนาะที่มีเทอร์โบมาเนาะ
มีบอลลูน
นี่ครับ เดิมๆสวยๆเลย บางๆเลย สวยจริงครับ
ไม่
ดูเบ้าบันไดน็อตยังสวยๆอยู่เลย โอ้ยถ้าหาได้อย่างเงี้ยไปทำรถดำอ่ะ
ว่าบ่ค่อยเกิดได้มีกระไรมองแคบมองกว้าง
ถ้าหาได้อย่างนี้ไปทำรถดำผมบอกเลยอยู่ได้เป็น10 ปีนะเนี่ยเหมือนรถเก่าญี่ปุ่นเลย แต่ก็คงจะหายากมาก นะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณ30ถ้าเป็นรถดำแล้วก็น่าจะอยู่45 ถึง 50นะครับสภาพนี้ เพราะไงราคาซื้อเขาซื้อมือนี่เท่าไหร่กันสภาพนี่สิว่า30อยู่ติ ถึงบ่ คือ28 ถึง 30อ่ะเนาะ
30 30กว่าแต่แม้แต่สภาพมันเก่า
ทันสภาพจังซี่เนาะ30กว่าดิเนาะ
เป็นบ่ว่าตัว
เพิ่นก็บ่ว่านั่นล่ะก็เว้าถึงว่าคันหาซื้อเขาไหมพ่อค้าไหม นี่นะป๊อดเดิมกันเจ้าไง
เนี่ย
บ่เคยซนเลยนี่บ่เคยต่ำตะเกียเลย พูดง่ายๆเลยไม่เคยสะกิดอะไรสักอย่างดูสิ กันชนยังดีๆงามๆอยู่ถ้าเป็นของซื้อไม่บ่เป็นอย่างสี่ไม่จะไม่เป็นอย่างนี้ ยอมรับอีหลี เอาพวกไฟเหลียวสิมันเดิมบ่พะเยนี่มันขึ้น น่าจะซื้อไม่แล้วล่ะนี่ มันคืองามแท้ ทางพุ่นเป็นไหน จิ แต่ว่าอันนี้มันน่ะ
ของแท้ครับ
ของแท้บ่อันนี้ของแท้บ่เบิ่งอันนี้เด้ออันนี้โอ้ยโทษครับไป ซุ่มเขาซุ่มเขา แท้บ่
ของแท้ครับ
ไม่
เดิมๆครับ
รักษาได้ดีแฮงเบิ่งชุดแหนบเบิ่งชุดแหนบเอาไปให้รุ่นนี้ไปเฮ็ดอันเอาไปเฮ็ดรถดำบ่ต้องเสริมแหนบเลยนี่ ให้เสริมบ่
เป็นเสริมมาแล้วตัวนี้
เสริมแล้วตินบ่
ครับ เสริมมาแล้วตัวนี้
ตัวหนึ่งหรือสอง
หนึ่งครับ นี่ครับตัวหูอยู่ที่เก้า มันขึ้นมาแหนมธรรมดามันห่างอยู่ตรงนี้
สองนะ
ใช้ตัวเดียวครับ
เบ้ยนักวิจารณ์ขึ้นสุดยอดแต่ว่า ตัวกอดแหนบก็จะเป็นงามให้ ข้างหลังเสริมบ่ ข้างหลังมีเสริมบ่ บ่น่ามีนะ
ข้างหลังเสริมกัน
เสริมตัวไหนสีบังดู
นี่
โอ้แม่น
ตัวเดียวบนไม่เสริมบนไม่เสริม
โอ้สายตา บนบ่เสริม30ผมก็กล้าสู้เด้อสภาพนี่
โอ้ยจะสูงเนาะ
สู้อย่างเดียว งามคัก
เอาไปใช้
เอาเฮ็ดรถเอาไปเฮ็ดรถเลียนคอกเลียนมันเลียนอ้อยเลียน เขานี่เนาะเฮ็ดรถดำเกษตรเนาะ
มัน5 เมตร5 เมตร50
แต่พูดถึงว่ารถดำเกษตรรุ่นนี้บ่ค่อยมีเด้มีแต่เราเอาไปเฮ็ดรถดำเลยเขาไปลุยเลย
นั่นมันช่วงยาว
ดำเกษตรส่วนมากสิเป็นอันนั้นดำเกษตรส่วนมากเป็น115โอ้มันราคาสูงนี่เนาะเขาเลยบ่เอาไปเฮ็ดเนาะเห็นบ่6เกียร์บ่นี่
เป็น
6หรือ5
ห้าครับ
5เกียร์ติ
เนี่ย
แสดงว่ามันคล้ายๆ KM ล่ะนี่ คัน KM นี่สิเป็นเท่าใดเครื่องมันเครื่องร้อยบ่ KM 100บ่ คัน KM อีหลีบอกเครื่องตัวนี้บ่ บล็อกนี่บ่ KM บักหนาลิง
บอกครับ
ผมก็บ่เซียนฮีโน่ปานใด
หน้าลิงมันมีสองอย่าง505มันจะเป็นแบบนี้
หนาลิงตัวสุดท้ายติ
ตัวสุดท้ายครับ505
เราเป็นตัวแรกเด้หนาลิงตัวแรกเครื่องเท่าใดเครื่องร้อย
เครื่องร้อยครับ6 สูบ
น้อยอ๋อ
6 สูบ
6สูบติเดี๋ยวนี้เอาหนาลิงยังคือฮอด 60หนาลิงตอนเดียวแหม
6 สูบ แม่นี่
เอา ไปเงี้ยมั่วเด้นี่
หัวไปเบิ่งอยู่เยียดำ
อีดีติ6 สูบหนาลิง6สูบอ่ะ
แม่น แม่น
เอา
ใส่หัวให้แบบ เฮ็ดใส่หัวให้แบบไอ้ทีวีโชว์รุ่นเดียวกับทีวีโชว์โอ้ยโอ้ยบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นของทวีโชคเป็นรถนี้มาก่อน
เพิ่นใส่ไอ้ FCCJ ใส่
เพิ่นเป็นแบบนี้มาก่อนนี่คันอันที่หัวกวาง
ครับ
เป็นหัวตัวนี้มาก่อนจะเป็นหัวกวางเด้
เข้าใจแต่ของทวีโชคมันจะเป็น KM ตัวนี้เขาเลิก KM มันถึง
เพราะไงเขาจะบอก KM อีกรุ่นนึงมันเป็นหนาลิงแหม
เข้าใจครับหน้าลิงนั่นแหละครับ
หนาลิงมันเป็นบล็อกเครื่องตัวนี้บ่หนาลิงไฟตากลมๆหน้ากอริลลาน่ะ
คันหน้าลิง มันตัวนี้505ยังเป็นตัวนี้ ถ้ามัน505มันจะเป็น6สูบ
อันนี้ล่ะที่เขาเอิ้นว่า
เครื่องร้อย
F อันนี้กัน117 117กับเครื่องตัวนี้ล่ะ
แม่นคล้ายๆกันนี่นะแต่ว่ามันมีแรงอยู่เกินกันคือของสอสมาน
ตัวนี้ 125ว่าตินั่น ผมว่าพวกมาเลยพาวเวอร์เขามาเสริม
121ก็มี 122
ไปเยี่ยมมาเบิ่งกระปุกในห้อยเสียกระปุกห้อยเสริมใหม่ดินน่ะ เหล็กใช่กระปุกพวกมาเลยพาวเวอร์ก็เป็นเหล็กสร้างขึ้นมาเนี่ย
ก็เข้าใจอยู่แต่เขาอดีตแปลงเราตัวนี้มันใส่
แปลงมา ถ้าว่าของแท้กันที่ไป
แปลงแปลงแปลงเนาะแปลงแปลงแปลงกันนะราคามัน
แปลงอยู่เนาะ เขาเอาฝาแปลงใส่
แล้วเอาฝาออกงัดไปเลย
เนี่ยนะดูเหล็กดูเหล็ก ถ้าเป็นของป้ายแดงเป็นเหล็กจังซี่ข่อยก็ตีเบิดปีละตีหอดป้ายแดงพุ่นหรอ
บ่เป็นผู้ตัวนี้บ่เป็นผู้
117นี่นะผมมานี่ตัวนี้
บ่ครับ122หรือ120 122นี่ไป
โคตร
ประคองตัวประมาณเนี่ย
เอาพ่อใหญ่รุ่นนี้ นี่คันซี่ KM เขียนว่า KM ก็มีดิ
มันบ่มีอันนี้ซุปเปอร์เสียเบิ่งตัวนี้ผมเท่มีบ่เป็นสิ
ฮะ บ่หมายถึงว่าหัวแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นคันซี่โคตร KM แม่นบ่ก็มีแม่นบ่
บ่มี หัวคล้ายๆกันแต่ว่าบ่คือกัน ตัวนี้บ่มี
มัน มันสิเรียบไปเลยมันสิบ่มีกาบอันนี้แล้วมันสิบ่มีเว้าตัวนี้ติ
บ่มีกาบตัวนี้ แม่นครับ เว้าตัวนี้แล้วมันจะมีตัวน้อยๆตัวนึงอยู่นี่
อันนี้ อันนั้นมันหัวนอกก็แม่นตีมีโชว์น่อง
มันเป็นร่อง เว้ยเว้ย เพิ่น
โอเคครับ
บอกว่า
เขาหูจักอยู่เขาอยู่หัน โอเคโอเคขอความเห็นพี่น้องหน่อยนะครับ เห็นรถงามกันเลยรีวิวให้เบิ่ง